Movie4U ขอเสนอ Gamer 2009 เรื่องราวในอนาคตอันใกล้ครับ เมื่อเกมและความบันเทิงหลอมรวมกันเป็นความสยองสายพันธุ์ใหม่ คนกลุ่มหนึ่งสามารถควบคุมคนอีกกลุ่มหนึ่งให้เล่นไปตามเกมในเครือข่ายออนไลน์ใหญ่ยักษ์ได้ ซึ่งมันเป็นเกมยิงกระจุยตะลุยเดี่ยวชื่อ Slayer ครับ มันดึงดูดผู้คนนับล้านครับให้เข้ามาปลดปล่อยจินตนาการดิบเถื่อนออนไลน์ต่อหน้าผู้ชมทั่วโลก ด้วยการเปลี่ยนนักโทษเป็นตัวเดินเกม และต้องสู้จนกว่าจะตาย เรื่องราวสุดมันและดูเดือดขนาดไหน หากพร้อมแล้วเราไปดูเนื้อหากันเลยครับ กับ Gamer 2009 เรื่องราวครับได้เริ่มต้นจากนักสร้างอัจฉริยะผู้รักสันโดษครับเคนแคสเซิลนักธุรกิจครับที่คิดค้นเกมเสมือนจริง ผู้สร้างเกมและเทคโนโลยีควบคุมจิตใจ ให้ชื่อเรียกว่า Slayer เกมต่อสู้ที่ใช้ผู้ต้องขังจากเรือนจำครับและได้รับการสนับสนุนจากประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา และได้สร้างรายได้ทั้งหมดจากที่นำมานะฮะพัฒนาเรือนจำเพราะว่าในการต่อสู้ของนักโทษเนี่ยเป็นเสมือนการพนันเพื่อความบันเทิงของคนรวย และคนชั้นสูงครับผู้เล่นที่เข้าร่วมเกมเนี่ยจะแสดงเป็นตัวละครในวิดีโอเกมครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเกมคือของจริง รวมถึงการเสียชีวิตของผู้ต้องขังอีกด้วยครับเริ่มต้นกันที่เกม Society ครับสภาพแวดล้อมเสมือนจริงสุดล้ำที่ผู้เล่นไม่เพียงแค่ควบคุมภาพตัวแสดงที่เคลื่อนไหวได้ แต่ยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลมหายใจและเป็นคนจริงๆในเกม สามารถเคลื่อนไหวได้ ดื่มกินด้วยตัวเอง ผ่านการควบคุมนักแสดงใน Society ครับเกมอันดับหนึ่งที่ครองใจมหาชน และสร้างรายได้หลายพันล้านให้กับเขา นอกจากเกม Society แล้วเนี่ยแคสเซิลยังสร้างอีกหนึ่งเกมนั่นก็คือเกมสงครามสู่อิสรภาพ หรือที่เรียกว่า Slayer ครับ เกม Simulation จำลองตัวใหม่นะฮะที่เป็นของ Castle ที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น เพราะว่า Slayer เนี่ยสามารถให้ความตายผ่านคนอื่นได้ครับ ผู้เล่นเนี่ยจะสามารถควบคุมเล่นเกมได้อย่างสมจริงเลยนะฮะ โดยมีนักโทษประหารมาตายแทนในเกม และเกม Slayer เนี่ยก็เป็นทางรอดเดียวของนักโทษที่โดนประหาร หรือจำคุกตลอดชีวิตครับ โดยมีเงื่อนไขว่าหากสามารถเล่นเกมได้ครบ 30 ครั้ง ก็จะได้รับอิสระและการอภัยโทษครับ นักโทษประหารที่ต้องแสดงเป็นผู้เล่นในเกมเนี่ยจะต้องถูกฝังนาโนเซลล์นะฮะในคาเท็กซ์พร้อมตัวรับคำสั่งระยะไกลครับ ทั้ง2เซลล์จะประสานกันเกิดเป็นนาเน็กซ์ครับทว่าการควบคุมนี้จะมีผลเฉพาะในพื้นที่ทำงานเท่านั้น เช่นในเกม Society ถ้าออกนอกพื้นที่การควบคุมก็จะไม่เป็นผลครับเคเบิลครับอดีตทหารที่ถูกใส่ร้ายและจำคุกในข้อหาฆาตกรรมครับคาเบิลเนี่ยเล่นเกม Slayer ไปแล้วมากกว่า 27 เกม และอีกเพียง 3 เกมเท่านั้นครับ ที่คาเบิลจะถูกปล่อยให้เป็นอิสระ และกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างคนปกติครับ และทุกครั้งที่คาเบิลรอดชีวิตมาได้นะฮะต้องขอบคุณไซมอนเด็กวัยรุ่นที่ชื่นชอบเกมยิงปืน เขาสามารถควบคุมคาเบิลและผ่านมาได้ตลอดครับ จนคาเบิลเนี่ยใกล้จะได้รับอิสระแล้วนะครับขณะที่คาเบิลกำลังพักผ่อนในห้องขังของตัวเองนั้น เจ้าหน้าที่การแพทย์หญิงสาวปริศนาก็ได้ส่งรูปภาพ ลูกสาวและภรรยาของเขาให้ครับทำเอาคาเบิลเนี่ยตกใจอย่างมากว่าตอนนี้เขากำลังคุยอยู่กับใคร แม้ว่าหญิงสาวปริศนานั้นจะบอกว่าลูกชายของเธอที่ชื่อเดวิดเป็นแฟนคลับของคาเบิลครับและเธอมาเพื่อขอลายเซ็นของคาเบิลก็ตามคาเบิลได้แต่ทำตามที่เธอขอครับเขาเขียนลายเซ็นครับแล้วก็ส่งกลับให้หญิงสาวปริศนาก่อนที่จะถูกเธอเอาเข็มจิ้มที่มือ และอ้างว่าเพื่อเอาไปยืนยันกับลูกสาวว่าเป็นลายเซ็นของคาเบิลจริงๆ และเธอก็เดินจากไปเหลือไว้เพียงความงุนงงครับผมตัดภาพมาที่โลกของเกม Society ครับในวันที่โลกมีการพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถควบคุมมนุษย์ได้ผ่านระบบคุมประสาท ซึ่งถูกนำมาใช้ในรูปแบบของวิดีโอเกมเสมือนจริง ที่ผู้คนสามารถควบคุมผู้อื่นได้เหมือนตัวละครในเกม จำลองชีวิตคล้ายกับ The Sims ครับ แต่ในเกมเนี่ยผู้คนที่ถูกควบคุมเนี่ยดันเป็นมนุษย์จริงๆ ซึ่งยอมไม่ถูกควบคุมเพราะว่าต้องการเงินจากผู้เล่นครับ พวกเขาต้องตามที่ผู้ควบคุมสั่งทุกอย่าง ไม่ว่าเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตาม โดยเฉพาะผู้หญิงที่มักจะถูกซื้อไปทำเรื่อง 18 บวกมากกว่าเรื่องใดๆ ถ้าเจอผู้ควบคุมดีก็ดีไปครับ แต่ถ้าเจอพวกวิตถารโรคจิตก็อาจจะเป็นเรื่องที่เลวร้ายสำหรับผู้หญิง หรือเจอควบคุมแบบความซาดิสชอบเห็นแผลเห็นเลือด นักแสดงส่วนมากก็จะต้องเลือดตกยางออกเพื่อสนองตัณหาของผู้ควบคุมครับแองจี้ครับภรรยาของคาเบิลหนึ่งในนักแสดงเกม Society ที่ถูกควบคุมและซื้อให้เป็นนักแสดงโสเภณีที่ชื่อนิก้าครับชายร่างท้วมที่ซื้อตัวของแองจี้มาครับแองจี้นี่ถูกควบคุมโดยผู้ชายร่างท้วมครับเธอถูกควบคุมให้มาขายเซ็กส์ให้กับเดลครับชายที่มีจมูกเป็นหมูในเกม Society ระหว่างนั้นเองที่นิก้ากำลังมีความสุขที่ได้ควบคุมแองจี้ครับเขากำลังมีอารมณ์ทางเพศกับเดลแต่ว่าจู่ๆเนี่ยก็ต้องพบสัญญาณแทรกซ้อนจากกลุ่ม Humans นะครับที่แฮ็กเข้าระบบมาแทรกแซงเกม Society ทำให้เกิดความปั่นป่วนทั่วประเทศครับกับผู้เล่นเกม Society 750,000 คนถูกตัดขาดการเชื่อมต่อมากกว่า 3 ชั่วโมงครับมาต่อกันที่คาเบิลครับเขาถูกเรียกเล่นเกมอีกครั้งในครั้งที่ 28 แล้วก็มีไซมอนเป็นผู้ควบคุมเหมือนเดิมคาเบิลไม่สามารถทำตามความคิดและความรู้สึกของตัวเองได้เพราะว่า Nanex ที่ถูกฝังไว้ครับทำให้คาเบิลเป็นเพียงหุ่นที่ต้องทำตามไซมอนบังคับควบคุมครับและชีวิตของคาเบิลก็ขึ้นอยู่กับการเล่นเกมของไซมอนนั่นเองทันทีที่เข้าสู่เกมนะฮะซานต้าเพื่อนร่วมทีมของคาเบิลเธอก็ได้แนะนำตัวครับก่อนที่จะพูดชื่อตัวเองซ้ำๆจนเกิดความน่ารำคาญคาเบิลและซานต้ามุ่งหน้าไปบุกหาศัตรูครับพวกเขายิงสกัดเพื่อเปิดทางบุกให้กับกองกำลังศัตรูเข้าไประหว่างทางนั้นครับไซมอนได้เจอสตรีนางหนึ่งเดินเข้ามาครับไซมอนเห็นว่าเธอกำลังจะโดนรถชนจึงได้ควบคุมคาเบิลให้ไปช่วยเธอทันทีที่ช่วยเธอได้ทันสตรีนางนั้นก็ลุกขึ้นเดินข้ามถนนอีกครั้งและครั้งนี้ก็ถูกรถชนไปต่อหน้าต่อตาของคาเบิลครับระหว่างที่คาเบิลกำลังแอบดักซุ่มศัตรูอยู่นั้นทว่าในนั้นครับมีคนร้ายส่องและเล็งปืนมาที่คาเบิลจากชั้น2ครับซานต้าเห็นดังนั้นนะฮะเธอก็ยิงสวนเข้าไปครับทำให้คาเบิลรอดพ้นจากการดักยิงนั่นเองครับพวกเขาสองคนมุ่งหน้าต่อไปในขณะที่คาเบิลเคลียร์จะเปิดทางให้กับซานต้ามาได้ก็ตามนะฮะทันทีที่หันหลังไปนะฮะหัวของซานต้าก็ถูกยิงระเบิดกระจุยครับเศษเนื้อกระเด็นติดหน้าคาเบิลยืน stun อยู่2วิก่อนที่จะวิ่งออกไปเพื่อทำภารกิจให้เสร็จสิ้นเขาวิ่งไปจนถึงเป้าหมายที่กำหนดครับและครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งที่ไซมอนพาคาเบิลชนะออกมาได้ชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกอีกครั้งครับทั้งลอสแองเจลิสบาร์เซโลนาหรือแบกแดดบอมเบย์ปักกิ่งเป็นต้นนะครับทุกๆประเทศนะล้วนเป็นแฟนคลับของคาเบิลทุกครั้งที่คาเบิลชนะนะฮะพวกเขาก็จะเฉลิมฉลองกันนั่นเองเหมือนจะมีการ พนันข้างคาเบิลกันด้วยอะไรประมาณนี้ด้วยนะฮะตัดภาพมาที่ห้องขังครับหลังจากที่ทีมของคาเบิลได้รับชัยชนะและกำลังเดินทางกลับห้องพักครับเพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งก็ได้เกิดอาการสติแตกเขาประสาทเสียและร้องไห้หนักมากถึงสาเหตุที่ต้องมาติดอยู่ในเกม Slayer นี้และอยากจะออกไปจากที่นี่มากที่สุดครับตัดภาพมาที่ไซมอนครับเด็กหนุ่มวัยรุ่นมากฝีมือลูกมหาเศรษฐีที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการเล่นเกมแนวยิงปืนครับความอัจฉริยะของเขาและการเล่นเกมที่เป็นผู้ควบคุมคาเบิลในเกม Slayer เนี่ยไซมอนมีทักษะในการเล่นเกมที่ยอดเยี่ยมและสามารถควบคุมเคเบิลได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้เคเบิลเนี่ยได้กลายเป็นนักสู้ที่เก่งที่สุดในเกม Slayer ครับและไซมอนเนี่ยยังเป็นที่นิยมของสาวๆอีกจำนวนมากด้วยครับแต่ส่วนมากเขาติดต่อไซมอนเพื่อมาขอซื้อคาเบิลต่อจากไซมอนนั่นเองครับขณะที่ไซมอนกำลังเลือกซื้อลูกปืนชนิดใหม่ในเกม Slayer ครับเขาได้เลือกลูกปืน Swamber นวัตกรรมล่าสุดจาก Browning ลูกปืนระเบิดในตัวครับรัศมีการยิงกว้างมากมีความอันตรายที่สุดครับยิงได้ต่อเนื่องพร้อมกับการยิงวิถีโค้งยิงอ้อมวัตถุระหว่างนั้นเองสาวๆก็ได้ทักไซมอนเข้ามาเพียบครับไซมอนเป็นคนดังที่ควบคุมคาเบิลจนชนะในเกมจนมาถึงด่านสุดท้ายนั่นเองครับทันใดนั้นนะฮะไซมอนก็ต้องตกใจเมื่อจู่ๆระบบอินเทอร์เน็ตของเขาก็ถูกแฮ็กและมีคลิปวิดีโอของคาเบิลที่กำลังสังหารสกอตในห้องสอบสวนปรากฏขึ้นตรงหน้าจอเขาพร้อมกับไฟล์อัปเดตระบบเกม Slayer นะฮะเพื่อให้ผู้เล่นและนักแสดงสามารถพูดคุยกันได้ครับและไซมอนก็ไม่รอช้าที่จะดาวน์โหลดโปรแกรมนี้เพราะว่าเขาอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคาเบิลมาตลอดครับมาต่อกันที่แคสเซิลครับหลังจากที่คาเบิลชนะต่อเนื่องได้ถึง 28 ครั้งและเพียงอีก 2 ครั้งครับคาเบิลก็จะได้เป็นอิสระทว่าแคสเซิลที่มองเห็นช่องทางในการสร้างรายได้เขาก็เลือกที่จะวางแผนร้ายให้กับคาเบิลเขาได้สร้างนักสู้รุ่นใหม่ในเกม Slayer ขึ้นมาชื่อแฮกแมนครับชายผิวสีที่ปราศจากการควบคุมจากนาเน็กซ์เพื่อมาต่อกรกับคาเบิลครับและข่มขวัญกำลังใจของคนดูวายร้ายตัวใหม่ในเกม Slayer นี้มีความคิดที่เป็นอิสระเขาไม่ต้องมีคนควบคุมครับและสามารถดำเนินการเล่นเกมได้ด้วยตัวเองแตกต่างจากคาเบิลครับที่มีนาเน็กซ์ฝังอยู่ในสมองเชื่อมต่อกับไซมอนครับกลับมาที่เรือนจำครับนักโทษคนหนึ่งได้กำลังประสาทเสียครับเขาคิดที่จะหนีออกจากการเล่นเกม Slayer โดยการเอาชิปที่ฝังอยู่ในท้ายทอยออกครับแต่ว่าเขาก็ทำมันไม่สำเร็จและต้องเสียชีวิตในทันทีก่อนที่เจ้าหน้าที่เรือนจำจะมาลากตัวของเขาออกไปต่อหน้านักโทษคนอื่นๆในขณะนั้นแฮกแมนที่เห็นเหตุการณ์อยู่ก็มีอาการพร้อมที่อยากจะสู้กับคาเบิลครับ ระหว่างที่คาเบิลกำลังอาบน้ำครับล้างแผลนะฮะแฮกแมนก็ได้เข้ามาพูดคุยทักทายและก็เยาะเย้ยคาเบิลครับแฮกแมนต้องการที่จะสรุปผลการแข่งขันและจะชนะในการตัดสินวันอาทิตย์ที่จะมาถึงครับอีกทั้งยังพูดข่มคาเบิลอีกด้วยครับว่าเขาจะได้รับอิสระและออกจากเกมทันใดนั้นครับเขาก็จะไปทำร้ายลูกและก็ภรรยาของคาเบิลก่อนที่จะพูดทิ้งท้ายแล้วก็เดินออกมาครับโอ้ไอเวรนี่มันชั่วจริงๆในวันแข่งขันครับไซมอนเตรียมตัวและความพร้อมที่จะเล่นเกมอย่างตั้งใจทันทีที่คาเบิลลงสู่สนามครับไซมอนก็ได้ติดต่อกับคาเบิลแม้ว่าคาเบิลจะแปลกใจที่ทำไมจู่ๆถึงสามารถสื่อสารกันได้ครับทว่าไซมอนก็บอกว่าเกม Slayer ได้พัฒนาซอฟต์แวร์แล้วทำให้ผู้ควบคุมสามารถสื่อสารกับผู้เล่นได้ก่อนที่คาเบิลจะตกใจอีกครั้งที่รู้ว่าไซมอนเนี่ยมีอายุเพียงแค่17 ปีครับและกำลังควบคุมเขาอยู่แต่คาเบิลก็แปลกใจที่ตัวเองยังไม่ตายครับและสามารถผ่านด่านมาได้ไกลขนาดนี้ระหว่างที่กำลังเล่นเกมอยู่นั้นครับคาเบิลก็ได้เจอคนรู้จักก่อนที่จะเห็นเขาถูกยิงตายไปต่อหน้าต่อตาแม้ว่าคาเบิลจะรู้สึกเศร้าใจครับทว่าไซมอนกลับไม่ได้คิดแบบนั้นเขามองว่าทุกคนในเกมเนี่ยคือนักโทษประหารหากจะตายในเกมเนี่ยก็ไม่เป็นไร ขณะนั้นครับคาเบิลก็ได้เดินไปถึงพื้นที่จำกัดของเกมครับก่อนที่จะบอกให้ไซมอนให้อิสระในการตัดสินใจกับคาเบิลครับเพราะว่าเขาต้องการที่จะมีชีวิตรอด และศึกในครั้งนี้ก็เหมือนมีคนอยู่เบื้องหลังครับพวกนั้นต้องการให้คาเบิลตายในคืนนี้นั่นเอง ตัดภาพมาที่แองจี้ครับผมนะฮะภรรยาของคาเบิลเธอมาติดต่อเจ้าหน้าที่ขอทำหน้าที่ดูแลบุตรครับดีเลียลูกสาวของคาเบิลนั่นเองในที่ตอนนี้นะฮะถูกมหาเศรษฐีซื้อไปเลี้ยงดูต่อเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์แม้ว่าแองจี้เนี่ยจะมีสิทธิ์โดยชอบธรรมนะแต่ทว่าเจ้าหน้าที่ก็ขอเก็บไปพิจารณาก่อน เพราะว่าเขาอยากให้ดีเลียเนี่ยมีชีวิตที่ดีกว่า ดีกว่าการกลับมาอยู่กับแม่ที่ยังไม่มีงาน และที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนั่นเองครับ ตัดกลับมาที่ไซมอนครับ เขากำลังเลือกซื้ออาวุธใหม่ในเกมครับ สมาชิกหนึ่งในกลุ่ม Humans นะฮะ กลุ่มต่อต้าน Castle กลุ่มนี้เนี่ยประกอบไปด้วยแฮกเกอร์และนักเคลื่อนไหวต่อต้านการใช้เทคโนโลยีควบคุมจิตใจของ Castle นะฮะ และก็การละเมิดสิทธิมนุษยชนผ่านเกม Slayer และ Society ครับ สมาชิกของกลุ่ม Humans นะครับ มีทักษะด้านการใช้เทคโนโลยีสูงครับ พวกเขาใช้ความสามารถในการแฮกและสื่อสารเพื่อเปิดโปงความจริงเบื้องหลังเกมเหล่านี้ รวมถึงพยายามปลุกจิตสำนึกของสาธารณชน ให้เห็นถึงความอันตรายของเทคโนโลยีควบคุมจิตใจครับ และครั้งนี้ Humans ได้มาเตือนให้ไซมอนทำตามคำขอร้องของคาเบิลครับ ปล่อยให้คาเบิลมีความคิดเป็นอิสระ แม้ว่าไซมอนเนี่ยยังคิดว่าตัวเองรับมือไหวในเกมสุดท้ายนี้ก็ตาม ทว่า Humans ก็ได้บอกไซมอนว่าแคสเซิลเนี่ยต้องการที่จะฆ่าคาเบิลต่อสายตาชาวโลก ก่อนที่ไซมอนเนี่ยจะทำความเข้าใจสถานการณ์ และยอมรับตามข้อตกลงของ Humans ในการฝ่าด่านสุดท้ายของคาเบิลครับ และวันสุดท้ายก็มาถึงครับ ขณะที่คาเบิลกำลังเตรียมตัวและใส่ชุดติดอาวุธอยู่นั้น เขาก็ได้หยิบเหล้าที่เคยขอจากหญิงสาวมาดูครับ หญิงสาวปริศนาที่จู่ๆก็โผล่มาแสดงความมีน้ำใจและให้ความช่วยเหลือเขา เธอแอบเอาเหล้ามาให้คาเบิลตามคำขอครับ ก่อนที่จะยกดื่มจนหมดขวดครับ และระหว่างที่เข้าสู่สนามรบคาเบิลก็มีอาการเมาแม้ว่าไซมอนจะปล่อยให้เขาเล่นด้วยตัวของเขาเองก็ตาม ก่อนที่คาเบิลครับจะไปจกคออ้วกใส่ถังน้ำมันรถครับเขาบอกกับไซมอนว่ามันคือน้ำมันฉบับทำเองของเขาเหล้าอ้วกแล้วก็ฉี่นะฮะ ก่อนที่จะทุบกระจกและก็ขโมยรถขับหนีไปครับ เฮ้ย มันทำได้ด้วยเหรอวะ ขณะที่กำลังหลบหนีครับไซมอนขอร้องคาเบิลอย่างมากครับเพราะว่าเขาไม่อยากจะเสียหน้า เพราะว่าเหตุการณ์ที่เคเบิลกำลังจะเหนียวจากสนามเนี่ยก่อนจะถูกตัดสัญญาณออกไปทำให้ไซมอนขาดการติดต่อกับเคเบิลชั่วขณะครับระหว่างที่กำลังหลบหนีอยู่นั้นคาเบิลก็ถูกเจ้าหน้าที่ขับรถตามล่าครับพวกมันใช้รถบรรทุก2คันขับไล่จี้คาเบิลแต่ว่าเขาสามารถสละหลุดออกมาได้ครับก่อนที่จะพุ่งไปชนกับ barrier กั้นเขตพื้นที่ของเกมทะลุออกมาครับทันใดนั้นเองระบบถ่ายทอดสดก็ถูกตัดขาดครับสายข่าวรายงานว่ามีความผิดพลาดทางเทคนิค ไม่สามารถให้รายงานได้ว่าคาเบิลชนะสงครามและเป็นผู้เล่นเกม Slayer คนแรกที่ได้รับการอภัยโทษ หรือเสียชีวิตในเกมไปแล้วขณะขาดการติดต่อครับ หรืออาจจะหลบหนีออกไปจากเกมท่ามกลางความตกใจของประชาชนที่กำลังเชียร์คาเบิลครับ ดีน้ำมันจากอ้วกใช้ได้ดีโคตรเลย ในปีคศ 2034 ครับมนุษย์ไม่ต้องเล่นเกมผ่านคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือแล้วเพราะว่าแคสเซิลได้สร้างเกมที่สามารถเล่นได้ปราศจากหน้าจอครับโดยมีพัฒนาเทคโนโลยีทำให้สามารถควบคุมมนุษย์ได้ผ่านการควบคุมประสาทครับ รูปแบบวิดีโอของเกมเสมือนจริงอย่าง Society เป็นเกมเสมือนจริงที่ผู้คนสามารถควบคุมผู้อื่นได้ และแองจี้ภรรยาของคาเบิลเธอก็ทำงานในเกม Society นี้ โดยมีชายรูปร่างท้วมเป็นผู้ควบคุมเธอครับ หลังจากที่คาเบิลหนีออกจากเกมมาได้นะครับเขาได้มาหาแองจี้ที่บ้านทว่าเธอเนี่ยไม่อยู่ ก่อนที่จะได้คุยกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เคยเอาเหล้าให้เขาในคุกนะครับ ก่อนที่จะซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์รถนะฮะ แล้วก็ไปยังฐานลับของเธอ และเจอกับสมาชิกของกลุ่ม Human ครับ ตัดภาพมาที่แองจี้ในเกม Society ครับ เธอกำลังทำงานและทำตามคำสั่งของผู้ควบคุมนะฮะ โดยชื่อในเกม Society ของเธอคือนิก้านะครับ ระหว่างที่นิก้าถูกควบคุมนะครับ เธอก็กำลังจะไปมีเพศสัมพันธ์กับชายปริศนาที่เจอในผับครับ ระหว่างที่อยู่บนห้องนั้นและกำลังจะต้องมีอะไรกันเคเบิลก็ได้เข้ามาขัดขวางได้ทันนะครับ แม้ว่าเธอจะถูกช่วยโดยเคเบิลครับ แต่เนื่องจากสมองของแองจี้ถูกควบคุมอยู่ เธอก็ไม่สามารถที่จะจำคาเบิลได้ครับ เพราะว่าผู้ควบคุมเนี่ยไม่รู้ว่าคาเบิลคือสามีของแองจี้ และทันใดนั้นคาเบิลเองก็พาแองจี้หนีออกมาทว่าก็มาเจอกับแฮกแมนหน้าลิฟต์ครับ ก่อนที่จะถูกยิงด้วยลูกซอง แล้วก็ตัวปลิวไปทะลุอีกห้องครับ ระหว่างที่แองจี้อยู่ในลิฟต์กับแฮกแมนนะครับ ผู้ควบคุมก็ได้ออกคำสั่งให้แองจี้บอกแฮกแมนว่าฆ่าคนในลิฟต์ได้เลย ทันใดนั้นเองผู้เล่นในลิฟต์อีกของสองคนนะฮะก็ถูกแฮกแมนเชือดคอ และทันทีที่ลิฟต์ลงมาชั้นล่างนะคาเบิลก็มาดักรอลากตัวแฮกแมนออกจากลิฟต์มากระทืบครับ ก่อนที่จะเกิดการต่อสู้กันกับผู้เล่นคนอื่นๆ ที่แคสเซิลส่งมาครับ ในระหว่างนั้นเองที่กำลังหาทางไปเนี่ยชายร่างท้วมเจ้าของผู้ควบคุมแองจี้ก็ได้แนะนำสถานที่ให้คาเบิลใช้ในการหลบหนีครับ พวกเขาหนีมายังผับแห่งหนึ่งในเกม Society ครับ ผู้คนจำนวนมากกำลังเต้นกันอย่างสนุกสนานและไม่ได้สตินะครับ แม้ว่าการฆ่ากันเนี่ยจะเกิดขึ้นก็ตาม ก่อนที่คาเบิลเองจะวิ่งหนีออกมาได้ทางประตูหลังนะครับ แล้วก็เจอกับรถตู้สีฟ้าของนักข่าวนะฮะจีน่าพาร์เกอร์สมิธ เธอแวะจอดรับคาเบิลนะฮะก่อนที่จะยื่นความช่วยเหลือให้กับเขา และพามาส่งยังฐานลับของกลุ่ม Humans นั่นเองครับ ตัดภาพกลับมาที่ไซมอนครับ หลังจากที่เคเบิลหนีไปได้ครับไซมอนก็ถูกจับตัวมาสอบสวนในข้อหาช่วยเหลือนักโทษประหารในการหลบหนีครับ พวกเขาอยากจะให้ไซมอนบอกทุกอย่างที่รู้เกี่ยวกับการหลบหนีของเคเบิล แม้ว่าพวกเขาจะยึดอุปกรณ์ทุกอย่างของไซมอนไปตรวจสอบย้อนหลังแล้วก็ตาม รวมถึงเงินของไซมอนที่พวกเขาคิดว่าเป็นเงินสนับสนุนในการหลบหนีครั้งนี้ครับ ตัดภาพมาที่เคเบิลครับ หลังจากที่ช่วยแองจี้ออกมาได้ครับ เขาก็ได้มาที่ศูนย์บัญชาการของกลุ่ม Humans ทันที พวกเขาช่วยกันถอดรหัสและปลดชิปออกจากการควบคุมให้กับแองจี้ครับ เพื่อเป็นข้อแลกเปลี่ยนกับเคเบิลในการช่วยเหลือภรรยาของเขา และเคเบิลเนี่ยจะให้ความร่วมมือกับกลุ่ม Humans ในการกำจัดแคสเซิลครับ และหลังจากที่ชายร่างท้วมถูกตัดการเชื่อมต่อจากแองจี้ครับ ช่างเทคนิคของแคสเซิลเนี่ยก็ได้เข้ามาทักทายเขาก่อนที่จะพาตัวไปสอบสวนถึงการขาดการเชื่อมต่อจากผู้เล่นในเกม Society ครับ กลุ่ม Humans นะฮะทดสอบความทรงจำของเคเบิลจากชิปที่ฝังในตัวเขานะฮะก่อนที่จะเห็นเคเบิลเนี่ยพบกับสกอตเพื่อนของเขาในห้องสอบสวน ระหว่างการพูดคุยนั้นเองคาเบิลก็หยิบปืนขึ้นมาและยิงไปที่สกอตครับ มันเป็นการทดลองที่แคสเซิลเอาระบบ Nanix มาใส่ให้กับคาเบิลและควบคุมคาเบิลทันทีที่คาเบิลรู้ว่าในความทรงจำของตัวเองเนี่ยตัวเองเป็นคนลงมือฆ่าสกอตแม้ว่าจะไม่อยากทำตามก็ตาม เขารู้สึกเสียใจมากครับ ทันใดนั้นเองที่แองจี้ได้สติเขาก็มาสวมกอดเขา ก่อนที่จะรู้ว่าดีเลีย ลูกสาวของเขาถูกแคสเซิลซื้อไปเลี้ยงดูนั่นเองครับ ตัดภาพมาที่ไซมอนนะครับ หลังจากที่ถูกควบคุมตัวอยู่นานครับ เขาก็ถูกปล่อยตัวเพราะว่าทางการไม่พบพิรุธว่าเขาคือคนที่ให้ความช่วยเหลือคาเบิลในการหลบหนีครับ ก่อนที่จะกลับมาเจอคอมเมนต์ด่าจากฝูงชนอีกจำนวนมากเลยครับ หลังจากที่คาเบิลรู้ว่าลูกสาวของตัวเองเนี่ยอยู่กับแคสเซิลครับ เขาก็ไม่รอช้าที่จะออกตามหาดีเลียครับ แล้วก็มาเจอกับสภาพมิติเสมือนจริงนะครับ คาเบิลเห็นดีเลียนั่งกอดตุ๊กตาพร่ำเพ้อแต่คำเดิมๆ ก่อนที่จะวิ่งเข้ามาเพื่อหาดีเลียครับทว่าชนกำแพงครับผมนะฮะ ด้วยความล้ำสมัยของเทคโนโลยี นั่นเป็นเพียงภาพฉายที่สาดส่องเข้ากำแพงครับผมนะฮะ เทคโนโลยีเดียวกันกับโปรเจคเตอร์ แต่มีความคมชัดมากกว่าเสมือนจริงมากกว่าจนแยกไม่ออก ว่าเป็นภาพวิดีโอหรือความจริง ทันทีที่คาเบิลล้มลงนะฮะ แคสเซิลก็ออกมาต้อนรับครับพร้อมด้วยลูกน้องมากกว่า 10 คน พวกเขาเปิดฉากปะทะกันด้วยมือเปล่าครับ ก่อนที่จะเก็บสมุนลูกน้องของแคสเซิลได้หมด และก่อนจะเข้าไปดึงเสื้อของแคสเซิลครับ แต่ก็ต้องยอมอ่อนลงเพราะว่าแคสเซิลมีลูกสาวของเขาเป็นตัวประกัน จากนั้นแคสเซิลนะฮะก็ได้แสดงความขอบคุณต่อเคเบิลครับที่ช่วยให้เขาหารังของกลุ่ม Humans เจอ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมางานของเขานั้นมักจะถูกกลุ่ม Humans ขัดขวางอยู่เสมอ ก่อนที่จะโม้ให้กับคาเบิลฟังว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นนาเน็กซ์ครับและสามารถควบคุมใครก็ได้ ก่อนที่จะทดสอบให้คาเบิลดูว่าเขาสามารถทำได้จริง หลังจากการส่งลูกน้องเข้ามาสู้กับคาเบิลด้วยการควบคุมของแคสเซิลนะฮะเพียงคนเดียว แล้วก็พ่ายแพ้นะฮะแคสเซิลก็ลงมือสู้เอง หลังจากที่ใช้สมองควบคุมคาเบิลไม่ให้สู้กลับนะฮะ ก่อนที่จะเรียกแองจี้แล้วก็ดีเลียเนี่ยเข้ามาดูการทดลองนี้ สั่งให้คาเบิลเนี่ยคลานไปหาพวกเธอครับ และทำการทดสอบอีกครั้งเหมือนกับที่แคสเซิลเนี่ยเคยให้คาเบิลเนี่ยทดสอบกับสกอตครับ คาเบิลครับถูกแคสเซิลควบคุมให้เอามีดจ่อมาที่ดีเลียครับ คาเบิลพยายามขัดขืนอย่างมาก และทำให้แคสเซิลเนี่ยรู้สึกประหลาดใจที่คาเบิลหลุดจากการควบคุมได้ ทันทีที่คาเบิลหลุดจากการควบคุมของแคสเซิลเขาก็ปักมีดลงพื้นครับ แล้วก็พุ่งเข้ามาจ้วงแทงใส่แคสเซิลครับทว่าแคสเซิลก็สามารถควบคุมให้เขาหยุดได้ครับ ก่อนที่จะตกใจอีกครั้งว่าคาเบิลสามารถทำแบบนี้ได้ยังไง ขณะที่ทีมช่างเทคนิคของแคสเซิลบอกว่าตอนนี้พวกเขากำลังดูถูกถ่ายทอดสดอยู่นะฮะและกำลังถูกรบกวนสัญญาณจากภายนอก ขณะที่กำลังยื้อแย่งมีดกันอยู่นั้นคาเบิลก็ได้พูดกล่อมประสาทแคสเซิลครับคาเบิลได้บอกให้แคสเซิลเนี่ยมองมีดที่กำลังจะแทงไปที่ลำไส้ และแคสเซิลคิดตามคำพูดของคาเบิลคาเบิลต้องการให้แคสเซิลนึกถึงมีดที่กำลังจะแทงลำไส้ทันใดนั้นนะฮะมีดก็เริ่มเอียงเข้าหาลำตัวของแคสเซิลก่อนที่จะถูกแทงเข้าไปจริงๆคาเบิลฆ่าแคสเซิลได้สำเร็จนะฮะภายใต้ความช่วยเหลือของไซมอนที่เข้ามาช่วยควบคุมคาเบิลต่อสู้กับแคสเซิลนั่นเอง เสียงประชาชนโห่ร้องเชียร์กึกก้องตามสื่อโฆษณาต่างๆ ก่อนที่ลูกน้องของแคสเซิลจะช่วยปิดระบบนาเน็กซ์ให้กับคาเบิลครับ และปล่อยครอบครัวของเขาออกมา คาเบิลได้อยู่พร้อมหน้าครอบครัวอีกครั้งหลังจากติดคุกไป 4 ปีครับ ในข้อหาที่ถูกยัดเยียดนะฮะเขาต้องโทษประหารในคดีฆาตกรรม และก็ติดคุกตลอดชีวิตนะฮะไม่มีลดหย่อนโทษ เพราะว่าเหตุนี้นะฮะทำให้ดีเลียเนี่ยถูกรับเลี้ยงไปด้วยพ่อแม่อุปถัมภ์ภรรยาต้องไปหางานทำในเกมโซซ i ตี้นะขายตัวเพื่อแลกกับเงินนะฮะต้องทำทุกอย่างที่ผู้ควบคุมสั่ง อย่างไม่มีทางขัดขืนครับ และหลังจากที่ถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระนะครับ คาเบิลกับครอบครัวก็ได้ขับรถกลับบ้านครับ พร้อมเริ่มต้นสร้างชีวิตใหม่ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังที่มีชื่อว่า Gamers 2009 นะครับผมนะฮะ เรื่องราวของนักโทษที่ถูกบังคับให้ลงแข่งขันเกมสุดสยองยิงกระจุยตะลุยเดี่ยวที่ชื่อ Slayer ครับ เพื่อถ่ายทอดสดให้คนทั้งโลกดู โดยมีเงื่อนไขว่าถ้านักโทษคนไหนชนะ 30 ครั้ง ก็จะได้รับอิสรภาพนะครับ พวกนักโทษต้องจำใจกลายเป็นหุ่นเชือดให้กลุ่มคอเกมบังคับนะฮะ คนที่เล่นเกมเก่งก็ดีไปนะฮะถ้าเจอนะฮะ ถ้าใครเจอคนที่เล่นห่วยก็ต้องตายอย่างอนาถลุ้นระทึกสุดๆครับหนังเรื่องนี้ว่าตัวเองเนี่ยจะรอดหรือจะร่วงครับ แต่สุดท้ายพระเอกก็แหกเกมหนีออกมาจนได้ เนื้อเรื่องเนี่ยแหวกแนวสุดๆครับ แถมยังทำออกมาได้มันโคตรเลย ลุ้นตามเกือบทุกช็อตครับ แถมยังตะลึงฉากน้ำมันไม่หาย ใครที่อยากเสพความมันแบบเต็มๆนะฮะ แนะนำให้ไปดูเรื่องนี้เลยครับ สนุกสุดๆ และในวันนี้นะทางเรา Movie4U และทีมงานก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้นักพากย์แล้วก็ทีมงานของ Movie4U ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ